ก็ความสุขนะคะ แต่เศรษฐกิจไม่ว่าจะยังไงฝนก็ดูแลสัตว์ดีมากเหมือนเดิม เงินหมดเท่าไหร่เท่ากันกูหามาได้ ฝนถึงไม่ได้มายึดติดอะไรกับใครไง ไม่ได้ยึดติดกับการใช้ชีวิตรู้ป่ะ ที่แบบว่าเฮ้ยฉันต้องแบบมีเงินซื้อกระเป๋าแพงๆ ซื้อเพชรซื้อพลอย อยากใส่เพชรแม่งซื้อของปลอมเอา สนองตัณหาเพชรมันก็แค่แค่นั้นนะเข้าใจป่ะ อยากไปเที่ยวเอาออกไปอะไรเงี้ย อ่า ประหยัดค่าอะไรได้ก็เพื่อเติมค่าน้ำมัน เราก็ต้อง เราต้องใช้แบบเนี้ย เขาเรียกว่าพลิกแพลงเว้ย ถ้ามัวมาแม่งเอาหรูทั้งอาหาร หรูทั้งค่าน้ำมัน หรูทั้งห้องพัก ตายครับ แบบนี้ การทริปที่เราจะไปมันก็สั้นลง เราก็เหมือนเราลิมิตการเดินทางของตัวเองอะ แต่ถ้าเรายอม อ่ะ เฮ้ย เรากินประหยัดหน่อยเว้ย อะไรเงี้ย แล้วก็เอาอะไรตุนไปจากทางบ้านได้ก็เอาไปอะไรเงี้ย เพื่อให้เก็บไว้จ่ายค่า เออ น้ำมัน ค่าที่พักอะไรเงี้ย เราก็จะมีเงิน เอ่อ ออกทริปได้มีคุณภาพยิ่งขึ้นนะคะ จะได้ไปไหนในที่ที่อยากไปใหม่ๆอะไรเงี้ย ก็เนี่ยแหละการใช้ชีวิต แล้วพอมาประยุกต์กับการใช้ชีวิตประจำวันอะ ชีวิตมันเหมือนการเดินทางเลยพี่ ไอชีวิตที่เราเป็นอยู่เนี่ย ไอไปออกไปทำงานอยู่เนี่ย มันคือการเดินทางอย่างหนึ่ง เพียงแต่เราไม่ได้ใช้ยานพาหนะ ถ้าอันนี้มันเป็นการเปรียบเปรียบเทียบเว้ยนะคะ ชีวิตทุกชีวิตคือการเดินทางทั้งหมด ทุกคนต้องผ่านเส้นทางขรุขระ ทั้งผิวเรียบ ทั้งผิวขรุขระ <laughs> คิดเรื่องอะไรกัน แล้วก็แบบทางมีลม มีทราย มีพายุแม่งหาเหว มีอ่ะ มีวอกแวกอะ วอกแวกคือการแวะข้างทางนิดนึงไอ้เหี้ยแม่ง โอ้จดหมายกูอยู่จะถึงอยู่แล้ว โอ้เจอข่าวโบ๊ะแม่ แวะซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อ้า โอเค โดนไปสองแสน สามแสนนะ ช่างแม่งมัน ประสบการณ์เว้ย มีให้เก็บเกี่ยวนะคะ เออ <laughs> นั่นแหละ อืม ทุกอย่างคือการเดินทาง วันนี้หัวข้ออะไรวะเนี่ย นึกหัวข้อพูดไม่ออก ตัดต่อนี่ยากมากเลยนะ ไอหัวข้อที่ไลฟ์ตอนนี้นะ ไม่รู้จะมาเป็นหัวข้ออะไรรู้ป่ะ ผมท่องเที่ยวทุกอาทิตย์ ฝนก็มีเหมือนกัน บางทีก็อาจจะไม่ได้เชิงเหมือนเชิงท่องเที่ยว แต่แค่ออกไปขับรถเล่น แล้วก็กินกาแฟโง่ๆอยู่ในรถอะ แล้วก็เอาข้าวกล่องไปกินในรถอะ อย่าง อย่างวันนี้ไปหาดจอมเทียนมาใช่ป่ะ รู้สึกแบบเอ้ยเครียดว่ะ เครียดแต่มันบอกทางบ้านไม่ได้อะไรเงี้ย ขับรถไป แล้วก็ไปกินปูเป็น แล้วก็ มากินไอติมตรงจอมเทียนแล้วก็จอดรถสักพักดูทะเลแป๊บนึงแล้วก็อากินอะไรในรถดูทะเลรับลมทะเลให้หัวมันเหนียวๆอะไรเงี้ย แล้วก็กลับบ้าน นะคะพ่อแม่จะเป็นห่วงเราก็ ต้องอย่าทำให้แม่เป็นห่วง อืม ก็เป็นแบบนี้แหละชีวิต